ศาลร้างท้ายหมู่บ้าน ที่ท้ายหมู่บ้านมีศาลเก่าแก่หลังหนึ่ง ไม่มีใครดูแล หลังคาผุพัง เต็มไปด้วยเถาวัลย์ เด็กๆในหมู่บ้านชอบท้าให้กันไปไหว้ศาลตอนเที่ยงคืน คืนนั้น เอก เด็กหนุ่มใจกล้ารับคำท้า เขาเอาธูปไปสามดอก จุดแล้วปักลงตรงหน้าศาล พร้อมพูดเย้ยว่า ถ้ามีจริง ก็ออกมาให้เห็นหน่อยสิ ไฟธูปยังไม่ทันดับดี ก็มีลมวูบแรงผิดปกติ พัดจนแทบล้ม เสียงไม้แห้งดังเอี๊ยดอาดเหมือนมีคนเดินอยู่รอบๆ เอกใจเต้นแรง แต่ยังฝืนยืนอยู่ กระทั่งได้ยินเสียงกระซิบชิดหู มาแล้ว เขาหันควับไป ไม่เห็นใคร แต่ขอบตาเหมือนมีเงาดำไต่ไปตามผนังศาลเคลื่อนไหวช้าๆ แล้วหยุดตรงเหนือหัวเขา ทันใดนั้น ธูปที่ปักอยู่ดับวูบพร้อมกันหมด เอกสะดุ้งสุดตัว วิ่งไม่คิดชีวิตกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นมา เขาไม่กล้าเดินผ่านศาลนั้นอีกเลย และศาลหลังนี้ก็ถูกปล่อยรกร้าง ไม่มีใครกล้าแตะต้องมานานหลายสิบปี